มาแล้วเว้ย มันดึงมือป่ะ ดึงตึงดึงตึงอะ
เหมือนดิ้นนะ
เออ
เหมือนจะได้อยู่เด้น่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราบ้านสวน Family นะคะ เช้าๆแบบนี้อยู่ทุ่งนากันค่ะ มาจะมาดูปลาในจันนะนะคะ ยายบอกว่าจันมันลั่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าจะมีปลาไหม เตรียมสวิงมาอย่างดีเลยนะคะ น่าจะได้ปลา ที่ตาใส่จันไว้ตรงนี้นะคะ จันมันลั่นแล้วค่ะทุกคน นี่ไงไม้มันดีดออกแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ยายเปิดดูค่ะ ว่ามันจะมีปลาไหม
อืม อืม
เมื่อวานนี้ก็ติดปลาช่อนค่ะ สองตัวหลุดไปตัวหนึ่งได้ตัวเดียว วันนี้รอดูค่ะว่าจะมีปลาอะไร ไหนอ่ะ อุ้ย มีไอช่อนตัวหนึ่งค่ะ ทุกคนมองเห็นไหมคะ ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งอ่ะ เอาสวิงมาด้วยเพราะเห็นจันมันลั่นคิดว่ามันต้องมีปลาค่ะ
ไปยัง
ตัวเมื่อวานนี้หรือเปล่าที่มันกระโดดหนีไป ตัวเท่าเมื่อวานนี้เลย ได้แล้วค่ะ มื้อนี้นะคะ เช้านี้ได้ปลาดุก เออ ได้ปลาช่อนหนึ่งตัว เราได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ไหวจะลงแหให้ดูค่ะทุกคน เซียน เซียนแหมาแล้วค่ะ เห็น
ผมมาจากร้อยเอ็ดเลยนะครับ โอ้กองเชียร์ครับกองเชียร์ กองเชียร์แล้ว
เช้าเช้านี้วันนี้ค่ะทุกคนที่บ้านสวนม่วนหลายค่ะ ออกไปไหนไม่ได้นะคะ โควิด มาเรามาจากต่างจังหวัดกันแล้วก็อยู่ในบ้านสวนนี่แหละค่ะ ทุกคนหากินในบ่อบ้านสวนเราเนี่ยค่ะ ไม่อยากออกไปไหนด้วยค่ะ ให้ไทม์ไลน์น้อยที่สุดอะนะคะ เสียงนกกาเหว่าก็ร้องแต่เช้าเลยค่ะ เช้าเช้าก็อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมค่ะ หาอยู่หากินกันนะคะ วิถีบ้านๆ เดี๋ยวเราตามพี่ไหวไปดูปลากันค่ะ พ่อบ้านเขาจะหว่านแหไม่เป็นนะคะ แต่พี่เขยหว่านเก่งค่ะ ตามมาค่ะ เก็บภาพบรรยากาศทุ่งนามาฝากทุกคนค่ะ ทุ่งนาบ้านสวนตอนเช้าๆนะคะ นี่เราจะหว่านที่บ่อนี้นะคะ บ่อนี้จะเป็นบ่อปลาตัวใหญ่นิดนึงค่ะ ฟืบไปแล้วค่ะทุกคน มาลุ้นกันจ้า น้ำมันลึกเว้ย สามเมตร ยิ่งฝนตกมามันยิ่งลึกค่ะ เพราะนั่นน่ะ พ่อได้ปลาดิ ปลาปลานิ้นใหญ่สามตัว คือบ่ เงียบบ่ ดิ่ง ตอนนี้เรากำลังลุ้นนะคะ ทอดแรกยังไม่ได้ค่ะ น้ำมันลึกค่ะ ปลามันวิ่งหนีทัน มันฉลาดแล้วค่ะ หากินบ่อยเกิน ดูมัน มันไอ้นั่นหลอกล่อเราเหร
หลอก
น่ะ บุบบับบุบบับอยู่เหร
สองหลุมสามหลุมนั่นน่ะ พอไปแล้วมันหายเงียบเลย
วันนี้ วันนี้สมาชิกเยอะเด้อ ปลาคอตัวเดียวบ่พอกินเด้ <laughs> บาทสองแล้วค่ะทุกคน
เอาหาแน่นะบวน
ตามไปดูกันค่ะ ปึ๊บ ไปแล้ว ผักบุ้งงามงามค่ะ ดอกผักบุ้ง อ่ะลุ้นบาทสอง มันตัวใหญ่อยู่นะ
เขาวิ่งหว่านเห็นรู้สึกรุดๆได้เลยอ่ะน้ำไหล
ไม่อันนี้น้ำมันลึกไงมันดิ่งลงข้างล่างแหยังไปไม่ถึงเลย
เออว่ะ เออว่ะ
คือไพ่จวดๆแท้
มันดึงมือป่ะ ดึงตึงดึงตึงนะ
เหมือนดิ้นนะ
เออ
เหมือนจะได้อยู่ด้วยนะ
นะเฮ้ยโอ
เอาแมวโอ้มาอยู่ค่ะทุกคน
้
ได้โอ้โห
แน่นอนโอ้
ได้แล้วค่ะบาทที่สอง ปลาดุกตัวงามๆเลยค่ะ สองตัว
มาดูหน้าทางมา อืม ตัวนั้นมันตัวใหญ่เนาะ
ตัวนี้นิ่งเลยว่ะ
อืม
เมื่อยบ่
อืมโอเคอ่ะได้อยู่เออ
โอ้ได้กับข้าวแล้วค่ะ รอดไปอีกหนึ่งมื้อค่ะวันนี้ <laughs> ระวังเด้อ
ระวัง
ทำไมมันพันงี้
เดี๋ยว
พันอย่างนั้นละดีแล้วมันจะได้ไม่รุด
เอานี่หลุดแล้วใส่ตัวนี้กันนะ
เออ
อุ้ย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 
อืม
โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ
เออ
นี่ไหลลงน้ำ
อ้วนๆเลยค่ะทุกคน
โอ้
สีสวยเพราะว่า
สีสีเหลือง
บ่อไอ้
ธรรมชาติ
บอนเป็นไอ้สีเนี่ยเนาะ
เหลืองเหลือง
ตัวอ้วนๆ
ตัวเหลือง
ว่าปลาช่อนที่เราได้มาในจานมันวันใหญ่ไป
อืม
ระวังเด้อ
อืมนู่น
เอาเอานี่ช่อนเอาไปยังได้
นู่นใส่
ปาด
อืมแน่นอนเลยครับ
เอ้
โอ้โห
ย
ระวังหลุดระวังหลุด
อืม
เริ่มจะบาทที่สามแล้วเด้อจ้ะ ได้สองตัวแล้วค่ะทุกคน รอดแล้วค่ะวันนี้ ได้ลาบแล้ว โอ้ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปลาอะไรเนี่ย ปลาตะเพียไอปลาสวายบ่ ปลาสวาย อุ้ยอุ้ยไอดุกด้วย
เออฮะ
เออ
สองตัว
คุ้มเลยรอบนี้
เออ
โอ้ปลาสวายตัวใหญ่ขนาดเลย เดี๋ยวปลาดุกอีกหนึ่งตัว ปลาสวายอีกหนึ่งตัว
โอเค
เขาเอาแหไปใส่หนีไปเลยบ่
เออใส่ไปเลยกัน
เนาะไปปลดบ้านเขา
พอผ่านกัน
พอแล้วมือนี้
เออพอ อ่ะยกถุงยกถังไป
บ่เอาไป
บอเดี๋ยวถือไปไปปลดบ้านไป เออตัวตัวนี้ตัวตัวมันเอาตัวมันไปมา
ตัวเดิมหรือเปล่า ค่ะคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้านสวน Family ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ